กับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพอเจอกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับสวัสดี
มาแต่หาน้องเพิ่น แล้วก็มาก็ได้รับข่าวดีจากคุณแม่
จากคน
เพิ่นฝากเครื่องฝากขนมมาให้ ฝากขนมมาให้ ถ้าได้อันของมาฝากเด็กๆจากคุณแม่ ที่ขอนแก่นเนาะ เพิ่นฝากเครื่องฝากของฝากขนมนี่แหละมาให้เด็กๆเขาก็ฝากเอามาให้จักอยู่หรือบ่
ก็คำหนึ่ง
จนค่ำจนมืด พอเจอจะหากันมาแต่สวรรค์ มาแต่อันหาน้องเบิ้ลนั่นแหละ เลยมา เยี่ยม จักเป็นอะไร แล้วหากันมา ครอบครัวลูกหกคือเก่าพี่น้อง
จบเลย
มาครอบครัวลูกหกคือเก่าพี่น้องเอ้ย จักพากันไปไสเบิด ชุมน่ะไปไสเกาะ เออเขาจะสั่งหมักถั่วบ่เนี่ยนะ
เอามาตัวไปเบิดคู่คนบ่
อืม
เลย
อ่า
ไปดีไปลุง
อื
เขาเลยร้านเลย
มมาพอดีกินข้าว
คนกระปูฮะก็มาแต่ห้าคุด
มาปั๊บพอดีกินข้าว มาปั๊บพอดีกินข้าวกินกับหยังอันนั้นนะ ตามหมักถั่ว
บนกระปูกับอัน
โอ้ กระปู
แกงปลาแต่ตอนเพลน
อืมปุ่นกระปู
เลยน่ะแกงปลา
แกงปลาแต่ตอนเพล
เลย
เด็กๆยังบ่ทันได้มาเอาถั่วไปขายให้บ่ไปขายบ่
เลย
เขาจะสั่งหมักถั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กๆมา ได้อันของมาฝาก
เด็กมากับบ่สนแต่
จากคุณแม่
สนแต่ว่าพายุก่อนกินก่อน
<laughs>
กินเบิดแล้วก็เบิด
โอ้ยประหยัดกินเด้อเฮ้ย
ขาวน้ำร้านได้ปะลุง
ขนมก็กินกับข้าวก็ได้เฮ้ย
เลย
<laughs> ไปมาสากับเบิด
เฮาได้ยังแน่ล่ะเบิ่งดู
ขนม
ขนมคุกกี้
บ่จักเด้อบ่ขนมหยัง
คุกกี้คุกกี้ สองถุง ขนมปัง อันขนมปังอีหยังเขาก็บ่จักเด้ออันนี้นะเขาลืมเลย
ฟังอันทอดนะบ่
อบแห้งบ่ แล้วก็หมูหยอง อย่ากินเล่นเด้อประหยัดกินเด้ออีหล่ะ
หมูหยังหมูหยอง
หมูหยองกินกับข้าวลูกอันนี้จะกินกับข้าวก็ได้นี่เพราะขนมอันเขากินกับข้าวเด้
อืม
มาปั๊บพอดีกินข้าวซะ
เลยกินข้าวน้ำร้านได้ปะลุง
เด็กๆไปอันขายหมักถั่วน้ำพ่อ
เลย
เอาถั่วไปส่งเขาเจ้า ขนมคุกกี้มาให้พอดี
อากมาจะหาคุดน้องแน่นตีกับปูกันเลยพากันเฮ็ดกินกินข้าวก่อน
ไปไปหาขุดกระปู
ไปเบิด <laughs> น้องนั้นน้องโนนัทแน่
ไปเบิด อืม
งัดโดนัทด้วยจ้ะ
น้องแพน
โดนัทไปใส่จ้ะ
นอนอยู่เทิง
เออ
อาบน้ำมันก็เลยไปกินข้าวก็เลยนอน
อืม พากันกินข้าว
เพราะว่า <laughs> ตำกับปูอัน ก็เลยว่าเปลี่ยนอาหารแหน่บ่ลง
อืมเปลี่ยนอาหาร
เลยที่จะตำหมกถั่ว
ห้อมบอลลวกเนียนเนียนเนียนกินเสร็จ
เนี่ยมันเป็นก็เนี่ย
อ่ะ
เมื่อเนี่ยน่ะก็ตำ
อืม
เลยว่าชวนร้านไปไปขุดกระปูชวนลูกไปขุดกระปูแล้วมาป่นกินกับ
อืม อืม ป่นกินกับ สุพนน่ะไปเบิดสามเบิดสี่
อืม
น้องแคนน้องแพตตี้น้องนัน ไปน้ำพ่อ
ตัวออกมามันก็เลยอันพอคน ไปแห่
อืม
น้องกระเจ้าแล้วก็เลยมาแกงสู่ตัวกิน
อืม
กัน
ไม่ลงอันไม่ลงเตาอีกบ่
ลงตอนลูกว่างแล้ว
อืม อันนี้ก็บ่ได้ขึ้นมาพอเจอหากะมามื้อนี้
เอาข้าวโพดมาใส่จี
หากะมา หากะมาแต่สวรรค์
นี่นะ
หากะลงมาแต่สวรรค์มื้อนี้
ว่าง่ายๆ มาหาตัว
ยังบ่ทัน ยังบ่ทันได้ผ่าดอกนะก็ดิ
เลย เลย
จาก
จักเป็นแนวใดจักจักเป็นแนวใดยัง
เมืองกลาง
อันตื้อ นั่งเบิ่งอาการไป เพราะมันติดเชื้อแห้งติดเชื้อหลาย
ถ้าฟังมืออื่น
เลย
อืม ติดเชื้อหลายแล้วเขาก็จะก็เบิ่งอาการ
มีเศษมากมั้ย
ยังบ่ทันได้ผ่า
อืม
ทำแกะโควิดไม่ได้
อืมตายกันหมดเลย
แกเป็นหวัด
แคนเป็นหวัด
ญาติมาแค้นหมดแล้ว
เนี่ยช่วงนั้นนะกินข้าวอะไรจังไปนะ
ยัง
อืม
กิน
ทางนี้หิวก่อนกิน
ให้หิวก่อนกินก่อนปะลุง
หิวก่อนกินข้าวก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวถ่าเด็กๆจังกินพร้อมกันขนม เด็กๆมาสักก่อน จังยามได้สิมา
ยัง เสียงยัง
เป็นหนู
คือภาษาเอาเถอะ
ใช่ก็ไม่ได้
ดูไร
ลม
ว่านนี่เขาใส่นะพี่เจ้าใส่
ลม ลมมันบ่พัดบ่
ไปถับไหมเขาดึงมาตึ้งเขาจะตื่น
อืม
มันรู้แบบถามว่ากินเขาเฉย
อืม
โนอันนา
ลมบ่พัดบ่แถวนี้นะ
ผัด
โดนัทนอนอยู่ข้างอยู่
นอนอยู่เทิง
อืม
ตั้งขังไว้
นอนอยู่เทิงผาตั้งขังไว้ค่ะ ง่วยแค่นี้มาจะคือบ่ได้สิออก อืม บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย หมูหมาเป็ดไก่ เถียงเพิ่นกะ เถียงเพิ่นพี่น้องเอ้ยโอ้ กะสิโล่งให้นี่แหละประมาณนี้แหละ กินข้าวไถไฟ ส่วนมักถั่ว นี่ก็ค่ำเลยพี่น้องตอนนี้นะ ค่ำแล้ว หกโมงสิบเลย เขาเจ้าสั่งหมักถั่วบ่ อุ้ยดอกไม้งามเถอะเด้ ดอกไม้น้องแนน ดอกไม้เพิ่น เพิ่น เห็นแต่แสงไฟจะพากันมาแต่ไสผัว
เมื่อ
เอาบักถั่วไป
มาบ้านเพิ่นกะ
ไปขายให้เขาเจ้า จักได้ยังมา
ไปหลอกค่ายบ้านนี่กะบ่เบิด
อืม อืม
ทั่วลายของมัน
อืม เอาแล้วแต่สิแล้วแต่สินั่งเนาะชู
โดย
โว้ย เออ ไผเนาะพาลังรถ ไผเนาะพาลังรถเนี่ยน่ะนะ ฮะ โหน
เบิดนึงไผถั่วสิพัน
มาพี่มาพี่มา เห็นไหม
แล้วแค่นี้ปกกูมึง
แค่นั้นเอาซอดีป่ะลุง
โอ
สบาย้ดีเด้
ไอ้แค่นั้นมือนะแม่มี่อัน
เป็นอะไรจังวะ
แม่มี่อันเปิดกล้องกับบ่สบายดีได้มือกินหมักม่วงนะ
เซ็ตในปากนี่
ต้องมาเร็ว
โยงเบิ่น
สบายดี
เอาพอเจอจัดการ
มันยัง
อันนี้กินกับข้าวเด้อหมูหยองนะ
จะกล้านี่กินบ่
ขนมก็กินกับข้าวเลย
จะกล้านี่คือว่าให้กินบ่ให้ว่าให้แฟนกิน
เล่น
มันจะดิ้นลูกมัน
ให้ชุมเจ้าอัน
จัดการจัดการเอาเข้าไปโยนแล้วแม่ เออว่า
พี่นั่งดีๆนั่งดีๆอย่ามาอย่ามาเออ
มันตะเม็ดมันจะดิ้น
มันจัดการนี่ให้ซีมเบิ่งก่อนบ่ เอาซีมเบิ่งดูเอากันซีมเบิ่งดู แซ่บบ่จัก
คนละอันลูก
อีหยังนั่นน่ะ
นั่น
จะเคยได้กินอยู่บ่
โดนัทนะมันเบิ่งอยู่นะ นั่นเด้
มาเด้อน้องนั้นเขาเจ้ากินยังไหมลูก
เออ
แกใส่แกบดถุงเลย
ให้ใส่จานนะลูก
บ่อันแกแกทีละอันนั้น ทีละอย่าง อย่ากินเบิดเทื่อเดียวเด้อ
เออ
ยอมกินเด้ออันนี้กินกับข้าวก็ได้อันนี้นี่ขนมเวลาเฮาบ่มีแนวกินไปโรงเรียนน่ะ
เออ
เฮากินกับข้าวก็ได้นั่นกับหมูน่ะหมู อย่ากินเล่นเด้อ
แซ่บอยู่บ่เนาะ บ่
มีผู้อันมี คุณยายเพิ่นฝากมาให้เพิ่นว่าเอามาให้น้องแค่น้องแพตตี้น้องแน่นแน
แซ่บอยู่แบบที่ อืม่
เพิ่นว่า
นะ ที่มึงดูว่าสีดำๆคือขี้ไก่
อืม
บีให้ร้านติเอาจะบีให้โลจะเอาให้โล
มันยังเฮาบ่อยาก
เขาอยากเอา
เอาให้โล
จนว่าบ่มันบ่แซ่บแล้วนะเพิ่นบ่อยากนะ
มันเราเคยกินมันสีดำๆเหือน
มัน
อืม
เลย
มันเป็นคุกกี้
แล้วเพิ่นกินนี่เพิ่นสิติดใจ
เอาก่อนหน่อยนะลูก
เอาไปเพื่อขึ้น
เอา กินมึงดูแน่น แซ่บกว่ากันบ่จัก
นี่
ตัวนี้เสียบแซ่บบ่ชอง แซ่บบ่ชอง
อืมแซ่บบ่
แซ่บบ่ชองอันนี้คือช็อกโกแลต
อืม
ช็อกโกแลตหูจักอีก
น่าแฮปปี้บ่ฮู้ช็อกโกแลตน่าน
ช็อกโกแลต
อืม
ซิเลย
แซ่บบ่แซ่บบ่
เนี่ย
แซ่บค่ะ
น่านเขากินช็อกโกแลตเพิ่นว่าบ่กินได้กินนำเขา
อืม ลุงโดนัทค่ะ
พ่อแม่
อ้าวบ่แม่นจังใดดำๆ
อืม
น้ำจากไปเลือด
ให้ อย่ามันสิจันเจ็บปากเด้อเฮ้ย
หอมก็หอม
บีให้มันหน่อยหนึ่ง
อื้อหอมก็หอมช็อกโกแลต
อย่ามันเจ็บปากมันแข็ง
โมเมนต์ขนมปัง
น่าน
อืมอืม
อันนั้นบ่
แฮปปี้ตาต่ำบ่ได้กินของแซ่บ
แข็ง
อืม
การทำ
อืม
อย่าบอกได้ว่าเมื่อแล้วป้าเมื่อแล้วกินเบิดยิงหยังยิงหยังบ่ได้ได้
ไม่ประกัน
น้องปฏิแล้วมันดูว่าเป็นอะไรแบบ
อืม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 
นั่นน่า
นี่บ่ได้กิน เฮาบ่อยากนะจ๊ะ <laughs> มันดำ
ขอบคุณคุณยายเนี่ยแม
ขอบคุณยาย่นะลูกขอบคุณนะคุณยาย ขอบคุณยายหนูไปใหม่
เว้าดีๆกินเบิดจังว่ากินเบิดจังว่า
ให้แม่ทำเรื่องตัวตามเลย
วันนี้วันเกิด
คุณยาย
วันเกิดคุณยาย
สบายดีป้าลุงวัดสุขุสุคนและกระทั่งลุงบอยและกับป้าลุงและคุณยาย ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ฝากขนมมาให้หลานก็ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อคุณยาย
วางซะก่อน ไอ้แคน
ให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อเงินคำกำลังไหลเทมาหาหมู่เจ้าเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคน ที่ยื่นมือมาช่วยในครอบครัวลูกหลานทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกหลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้
อิหยังแก
สาธุ
อ หลานก็ได้แต่ปรารถนาให้ป้าลุงก็ให้ เงินคำก็เต็มกระเป๋าคู่มือ
ตอนกี้ตอนลุงบอยมา
จะได้ความขายยาดวีเด้อ
ยาย่านมันแล้ว
Happy Birthday
บ่
สุขสันต์วันเกิดคุณแม่
ยาย่าน
เฮาก็ได้เอามาให้แล
คุณเด้อ้คุณแม่
ว เพิ่นก็เป็นห่วงหลาน
คุณน้อยลานไปอยู่นี่ไม่ให้หลงเรื่อยๆกว่าเก่าเด้อ
โอเค ไอ้แคน
น้องพจิก่อน
อืมน้องพติว่า
ขอบคุณขอบคุณได้คุณยายฝากขนมมาให้ร้านให้ร่ำรวยเงินทองให้ซื้อ
สุขภาพแข็งแรง
เลขกัน ซื้อเลขกันให้ร่ำรวยเด้อให้ถือเด้อ
เออ อืม
ได้สิบล้านเด้อป้าลุง
ปวดบริหน่อยเด้อสิบล้านพุ่น
เสียหลายด้วยคุณแม่
โอเคพี่น้องเฮาก็สิได้ อำลาพระจากฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวบัวไลเด้อพี่น้อง
สบายดีป้าลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ไม่เป็นไรเอาไปลุง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายด
ป้าลุงทุกคน
ี